ราคาลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดสเปคมีดอ่านใต้ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ KRM Performance เล่มนี้เป็นมีดที่ผมยืมมารีวิวโดยผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามในช่องแล้วก็ใน Facebook เนี่ยเขา ให้หยิบยืมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ส่วนตัวผมเล่มนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะณเวลารีวิวนี้นะครับ ซองจะเป็นซองไนลอน ไนลอน cotton นะครับ เป็น ripstop นะครับเราจะมีแท็ก KRM Performance ซึ่งแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ผลิตออกแบบในไทยในประเทศไทยนะครับ โดยบริษัท KRM Performance นะครับ มีดเล่มนี้จะมาในฝักปลอกซอง ซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกสังเคราะห์นะครับ เป็น thermal พลาสติกประเภทที่ใช้งานในอุตสาหกรรม อากาศยาน ใช้งานด้านอุตสาหกรรมทำปลอกมีดปลอกดาบ แล้วก็ทำซองปืนด้วย ซึ่งเรียกว่า Kydex สีนี้เป็นสี gray นะครับ สีเทา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็น Sniper Gray Stealth Gray Wolf Gray หรือเป็น Midnight Gray หรือเป็นอะไร whatever Gray นะ เป็นแต่เป็น gray จะมีด้วยกันหลายโทนเลยแต่ KRM เขาก็จะผลิตตามออเดอร์นะครับ คือดำบ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ย มีหลายสีเลยนะครับ แล้วแต่แต่ว่าเจ้าของเขาเล่มนี้ปลอกเขาเป็นสีเทานะครับ ส่วนปลอกจะมีการเจาะรูแล้วยึด eyelet นะครับ หรือว่าตาไก่มาเพื่อป้องกันซองฉีกแล้วเพิ่มความแข็งแรง สามารถจะร้อยเชือกหรือว่าย้ายตำแหน่งคลิปได้ด้วยนะครับ ด้วยการขยับลงมาหรือว่าจะเป็นการย้ายฝั่งจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ หรือว่ามาฝั่งนี้ก็ได้ทำให้สามารถจะพกพา นะครับ มีดได้หลายลักษณะหลายรูปแบบ รูนี้ก็เอาไว้รัดกับต้นขาหรือว่าไว้ร้อยเชือกแบบ tip up ก็ได้นะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ข้างหลังจะเป็นบานพับ ซึ่งออกแบบมาเป็นแบบกดแล้วอ้าออกนะครับ แบบนี้ ด้านในก็จะปรับความกว้างของเข็มขัดได้ ย้ายตำแหน่งสกรูได้นะครับ ได้หมดเลย แล้วก็ล็อก มีล็อกอีกชั้นด้วยการเลื่อนตรงนี้นะครับ มันก็จะกดไม่ลงแล้ว แต่ถ้าเกิดเราจะปลดล็อกก็ดันนะครับ แบบนี้ นี่เป็น safety นะครับ ซึ่งเล่มนี้เจ้าของเขาตีลังกาคลิปมาปกติมันจะหงายขึ้นด้านบนกับเขาถนัดแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครเลยนะครับ มีดเล่มนี้มีชื่อรุ่นว่า Horizon X นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเพิ่งเห็นในช่วงเดือนกรกฎาประมาณต้นๆกลางๆเดือนกรกฎานะครับ แต่กว่ารีวิวนี้จะออกจริงๆก็น่าจะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาไปแล้วด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ตัวฝักปลอกเนี่ยเขาหุ้มด้ามประมาณหนึ่งในสามของความยาวทั้งหมดนะ ถ้าลองเทียบดูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนาแล้วก็ปลอดภัยดี การดึงมีดออกจากซองคือจับตรงนี้นะครับ แล้วเอามือจับตรงอื่นนะครับ อย่ามาจับตรงนี้นะ อันตราย ต้องจับอย่างนี้ หรือว่าจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราใช้นิ้วโป้งนะครับ ดัน ตัวซองให้อ้าออกนะครับ ซองก็จะอ้าออกแบบนี้ จากนั้นก็ค่อยๆดึงมีดออกมาในลักษณะนี้นะครับ ตัวมีดแน่นอนนะว่ารุ่นนี้นะครับ คุ้นๆบางคนเคยเห็นไปแล้วนะครับ ผมเคยรีวิวในช่องไปแล้วคือ มันเป็นชื่อรุ่นที่เรียกว่า Horizon นะครับ แต่ว่า Horizon ตัวที่ผมรีวิวตัวนั้นนะมันยังเป็นมีดแบบ ยังไม่ผลิตเป็นทางการตอนนั้นนะครับ ณ เวลานั้น ผมเองก็ได้รับโอกาสนะครับ พี่ดิกนะครับ ได้ หยิบยื่นโอกาสให้แล้วก็ให้ผมไปทดลองใช้งานนะครับในทริปทริปหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นน่าจะเป็น Spear Point ตัวแรกนะครับที่ทำออกมานะครับ ตอนนั้นคือยังไม่ได้ยิงชื่อชื่อรุ่นชื่ออะไรแบบนี้เลยนะ ยังมีแค่แบบ เค อาร์ เอ็ม L หก Steel อะไรแค่นั้น แล้วก็ด้ามตัวนั้นจะเป็น Micarta สีดำสีน้ำตาล Dark Brown นะครับ หรือว่าเป็น Black Micarta ซึ่งผมมีอยู่ใช้งานอยู่แต่ตัวนั้นตอนนี้ปัจจุบันผมยืมให้พี่ช่องมีดและขวานนะครับ ยืมรีวิว ยืมไปรีวิว ยืมไป test อยู่นะครับ ก็แบ่งๆกันนะครับ exchange กันบ้างไม่นั้นซื้อหมดคงไม่ไหวนะ พี่เขาก็ให้ผมยืมมีดยืมอุปกรณ์รีวิวบ่อยอยู่นะครับ ก็เลยเป็นการ exchange กันบ้างนะครับ เจ้ามีดตัวนี้นะครับก็ออกแบบแล้วก็ต่อยอดมาจาก Horizon ซึ่ง Horizon เองเนี่ยเกิดมาเป็นมีดสำหรับนักเดินทางนะครับ เป็น Bushcraft knife เลยนะครับ ต้นต้นต้นตำรับต้นกำเนิดนะครับ ถูกปรับปรุงมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงบางอย่างอย่างเช่น Choi ด้านล่างที่มีขนาดใหญ่โตขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เอาตัวนู้นมาเทียบให้ดูนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะดูว่าตัวนู้นหน้าตาต่างกับตัวนี้ยังไง คลิกเข้าไปตรงนี้ถ้าตอนมีอะไร pop up ขึ้นมานะ suggestion ขึ้นมา คลิกเข้าไปก็จะพาไปที่รีวิวตัวนู้น หรือไปดูใน playlist ย้อนหลังใน playlist KRM Performance ก็ได้ก็จะเจอ หรือ search ชื่อรุ่น Horizon ก็ได้นะ เจอแน่นอนนะครับ ส่วนมีดก็จะออกแบบมาเป็นมีด Fixblade คือใบพับไม่ได้ แล้วก็เป็นแบบ Full Tang คือใบและตัวสันด้ามข้างในเป็นโลหะชิ้นเดียวกันทำให้มีความทนทานแข็งแรงในการใช้งานเยอะนะครับ แล้วก็ทรงของใบมีดเล่มนี้เป็นทรง spear นะครับ ก็คือปลายเป็น drop ลงมานี่ครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคมขึ้นมานะครับ อยู่ตรงกลาง คือถ้าเราลองอย่างนี้มันจะเหมือนใบหอกนะครับ หรือเหมือนหัวหอกนั่นเอง ซึ่งก็จะเรียกว่า spear point บางคนจะบอกเป็น drop point ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร จะเรียกว่าอะไรก็ได้ แต่ให้รู้ว่าหน้าตาเป็นประมาณนี้ ซึ่ง Horizon tier แรก ๆ ที่ออกมาจะเป็นทรง drop point ปัจจุบัน Horizon Drop Point เนี่ยไม่ผลิตแล้วนะครับ เลิกผลิตไปแล้ว แล้วก็ผลิตแต่ spear แบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่า ทาง KRM มองว่าใบ spear เนี่ยมันใช้งานได้ หลากหลายกว่านะครับ แล้วก็เหมาะกับมีดสไตล์แล้วก็รุ่นนี้มากกว่านะครับ เพราะเขามี drop point ในรุ่นอื่นแล้วด้วย ส่วนคมมีดนะครับออกแบบขึ้นมาเป็น High Flat Grind นะครับ ไม่ใช่ Flat สิ High Hollow Grind นะครับ เป็นแบบ Thick High Hollow Grind คือคมเปิดคมเยอะแล้วก็หนา คมมีดก็คือขึ้นไปถึงด้านบนสุดเลยนะครับ แทบจะสุดสันเลยเนาะ แล้วก็ปลายก็จะมีความแหลมคมมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ผลิตใบมีดแล้วก็ตัวโลหะดะของอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ KRM เลือกมาใช้ก็คือเป็น L หก Steel นะครับ เป็น High Impact Alloy Tool Steel นะครับ ที่เด่นเรื่องการทนการกระแทกสูงมากทั้งด้านบนด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้า มีการต้านทานการเสียดสีที่สูงมากด้วย คือคมนานนะครับสึกยาก แล้วก็มีความยืดหยุ่นความเหนียวสูง แต่จุดด้อยของ L หก Steel นะครับ ก็คือไม่ใช่ Stainless Steel ค่าโครเมียมต่ำหรือว่าไม่มีโครเมียมเลย ผมไม่แน่ใจแต่โครเมียมน่าจะน้อยมากนะครับทำให้การต้านทานการกัดกร่อนหรือทนสนิมเนี่ยทำได้ไม่ดี คือมันเป็นสนิมได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการใช้งานกับอาหารโดยตรง แต่ว่าเป็นมีดที่ใช้เหลาไม้ซ่อมแซมที่พัก แล้วก็ใช้เป็นอาวุธหรือว่าอื่นๆได้นะครับผม ซึ่ง เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ หรือว่ามีดเล่มนี้นะก็จะออกแบบมาเป็นมี ramp ด้านบนตรงนี้ ซึ่งออกแบบมาให้สามารถจะจับพักมือในลักษณะนี้นะครับได้ ซึ่งผมชอบมากนะ มันเป็น feeling ที่ดี ไม่ต้องมี ramp สูงๆ ไม่ต้องมี jimping อะไรเลย สันมีดเนี่ยทำ crown มาเรียบร้อยนะครับทำให้สามารถที่จะจับถือได้แล้วรู้สึกว่าไม่กระดากมือนะครับ แต่จะลด คุณสมบัติด้านการจุดไฟที่สันไปบางคนบอกอยากจะให้จุดไฟได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะในรุ่นนี้อาจจะทำไม่ได้นะครับ ก็ใช้ตรงอื่นจุดแทนอย่างเช่นตรงนี้นะครับที่มันมีความสากคมกว่า ส่วนคมก็จะเป็นคมประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่น Horizon X นะครับ X ก็คือเหมือน Extra หรือ Extreme นะที่มีช่องตรงนี้ใหญ่ขึ้นในรุ่น Horizon ธรรมดามันจะไม่เป็นแบบนี้นะมันจะเป็นรูเล็กๆ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะใหญ่เลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมี finger groove นะครับ เป็นร่องนิ้ว แล้วก็ตัวด้ามเนี่ย วัสดุทำหลายอย่างนะ จะมีทั้ง Micarta ทั้ง จี สิบ จี สิบเอ็ด มีไม้ต่างๆ ซึ่งในเล่มนี้นะครับ เท่าที่ดูน่าจะเป็นไม้ ประดู่นะครับ ประดู่เป็นประดู่ปุ่มนะครับ เป็น burl นะครับ burl ประดู่ burl นะครับ เป็น หลุมๆๆๆอย่างนี้ ซึ่งก็จะสร้างลวดลายให้กับด้ามนะครับ โดยที่เราลองสังเกตดูคือมันจะมีลวดลายเป็นกราฟิก แต่จับเราไม่รู้สึกกระดากมือนะ เพราะว่าเขาใช้การประกบเข้าไปแล้วขัดจนเรียบแบนเลย ส่วนโบทยึดจะมีด้วยกันทั้งหมด สามจุดหนึ่ง สอง สาม มีทองเหลืองอยู่ด้านหน้านะครับ ซับแรงกระแทกจากสแตนเลสอีกทีนึงเราให้มันแน่นด้วย ท้ายจะมีรู lanyard อีกรูหนึ่งนะครับ แล้วก็ท้ายก็เป็นแบบเรียบแบนทำให้สามารถใช้งานคือ ตอกตบแบบนี้ได้นะครับ แล้วตัวมีดเองเนี่ยด้ามจับถนัดมากๆ แล้วผมก็ชอบมากๆนะสามารถจะใช้สับอะไรบางอย่างเหลา ใช้เจาะใช้แทงนะครับทำงานได้ สบายๆเลยนะครับ ตามนี้เลย ส่วนตัวผมเองผมก็สั่ง Horizon ไปด้วยนะ แต่ X นี่ยังไม่ได้สั่งนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น ดี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ ดี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งคล้ายๆกับ Horizon X ตัวนี้เลย แต่ว่าต่างกันตรงที่ ดี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือ ดี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย ใบเขาจะเป็นทรง drop point นะครับ แล้วจะมี Choi ใหญ่แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นแฝดกันแต่แฝดไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ ส่วนเจ้า Horizon ที่อัปเดตก็จะมี Horizon ด้ามที่มันมีใบของกว้างใบมากขึ้นนะครับ ด้ามก็สัดส่วนเท่าเดิมนะครับ ต่างจากตัวที่ผมมีอีก แล้วก็ที่เป็น drop point ผมก็หาอีก โอเค คราวนี้เราลองมาวัดคร่าวๆกันในสเปค แล้วก็ถ้าเป็นสเปคละเอียดไปอ่านใต้คลิปและ description ได้เลยนะครับ ใบมีด overall ยาวตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก จุด ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะ ถ้าวัดเป็นนิ้วก็อยู่ที่ราวๆประมาณนะครับ ประมาณ อยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ไม่ถึง สิบเอ็ด นิ้ว ด้ามนะครับ ตั้งแต่กาดจนถึงส้นอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร หรือประมาณ ห้าจุดสอง นิ้ว แล้วก็ใบตั้งแต่โคนใบเลยจนถึงปลายเนี่ย นะครับ ถ้าผมลองวัดดูเนาะลองชนแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าใบอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ถ้าวัดเป็นนิ้วก็อยู่ประมาณ ห้าจุดหก นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างยาวประมาณหนึ่งพอใช้งาน ส่วนคมตัวนี้คมเขาจะอยู่ที่ สิบสอง เซนนะครับ หรือประมาณ สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความกว้างใบอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนติเมตรนะครับ ประมาณ หนึ่ง นิ้วครึ่ง แล้วก็สันหนาเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้า มิล นะครับ น้ำหนักสเปคอื่นๆก็ลองไปดูในคลิปและ description ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็เป็นมีดที่ผมมองว่าเป็นมีด bushcraft อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่า Choi ใหญ่สำหรับคนที่นิ้วใหญ่นะครับ จับแบบนี้ถนัดขึ้นนะครับ น้ำหนักก็เบาลงเพราะมันสกู๊ปตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ปรับสัดส่วนจาก Horizon Drop Point กับ Horizon Gen แรกนะครับ ที่ใบมันแคบๆเรียวๆนะครับ ผมไม่ได้มาเทียบให้ดูนะโทษทีเพราะว่ามีดไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ แล้วก็ด้ามเนี่ยจะมีไม้หลายอย่างเลย ซึ่งจะมีสาทรนะครับกระพี้เขาควาย ebony มีประดู่ทั้งประดู่เสือ ประดู่ลาย ประดู่ปุ่ม มีตะแบกหิน ตะแบกลายเสือ เยอะแยะมากมายนะครับ เยอะเลย มีมีดด้ามแปลกๆด้วยนะ two-tone อะไรก็มีนะครับ ลองไปดูกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองผมมองว่าเป็นมีดที่น่าสนใจมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วคิดว่าน่าจะซื้อไว้ ราคาจำหน่ายเนี่ย ผมก็จะให้ไว้ใต้ description และ pin comment ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าพี่ๆสนใจหรือว่าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม ตัดสินใจซื้อยังไงก็ลองเข้าไปดูใน ข้างใต้ description ได้เลยนะครับ ก็น่าจะมีข้อมูลอยู่พอประมาณนะครับผม ก็ประมาณนี้ขอบคุณเจ้าของมีดที่ให้ยืมมีดเล่มนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ไม่แน่ใจว่าลืมพูดเรื่องอะไรไปบ้างหรือเปล่า ผิว Stone Wash ก็จะลดแสงสะท้อนกับลดรอยขีดข่วนขีดข่วนได้ด้วยนะครับ ตัวแทนจำหน่ายก็เป็น CFF Thailand หรือว่าซื้อตรงกับเพจ หรือว่าเว็บของ KRM Performance ใน Facebook ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ดูรีวิวย้อนหลัง KRM ใน playlist KRM และ Knife and Blade ได้ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.